อะไรอ่ะ
สวัสดีครับยายปิ๋ว
ลองกองแกง
ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของ
สะละลองสะละแนง
ตำบลคลองไผ่ให้ฟังหน่อยครับ
โอ้
โอ้โห
รู้ตายเลย
แม่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ เมื่อไหร่แม่
ตั้งแต่แม่อายุตั้งแต่แม่เรียนหนังสือป.2
ป.2โรงเรียนอะไรแม่
นิยมมิตร
โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร
รุ่นแรก
นะ
รุ่นแรกจริงๆเหรอ
รุ่นเปิด
แรกจริงๆงูตั้งแต่โรงเรียนอยู่นี่
อยู่หน้าวัดนะ
โรงเรียนอยู่หน้าวัด
อืม
วัดอยู่ตรงไหนแม่
เอาวัดบ้านเราวัดคลองไผ่
วัดคลองไผ่
ตรงนิ้งหน่องอ่ะข้ามไปนิ้งหน่อง
นิ้งหน่อง อ่า
โรงเรียนเก่า
อ้าวแล้วแม่ไม่ได้เรียนป.1เลยเหรอแม่เรียนป.2เลยเหรอ
เรียน ก็พ่อตาย้ายมาจากกระโทก
ขอโทษ
กระโทกโชคชัย
เรียนป.1อยู่กระโทก
แล้วแม่จบปอะไร
ป.4
สี่
เขาสอนแบบไหนแม่แม่มีสมุดดินสอไหม
บอ ไม่มี
ว่า
แล้วทำยังไงแม่
เอาเรียน พอขึ้นป.4 ป.3 ป.4ก็ใช้ปากกานั่นน่ะคอแรงนี่จุ่มปากกา
รู้จักไหมปากกาคอแรง
รู้จักหนูรู้จัก
ไอ้จุ่มน้ำหมึกอ่ะ
จุ่มน้ำหมึกอ้าวแล้วมีกระดาษไหมแม่
แล้วก็เขียน มีดิก็เขียนหนังสือสมุดอย่างเรานี่แหละ
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นกระดานชนวน ไม่ใช่ไหม
ไม่ได้เรียนเรียนจากกระดานชนวนอยู่นู่นกระโทกนู่น
อืม
ป.1 ป.2นู่น
อ้าวแล้ว แม่เรียนสมัยนั้นแม่มีความฝันไหมว่าแม่โตขึ้นแม่อยากเป็นอะไร
โง่เลขไม่อยากเป็นอะไรเลย
อ้าว
เรียนได้ทุกอย่างแต่โง่เลขอย่างเดียว
โง่วิชาคณิตศาสตร์อย่างเดียว
ครูถามเธอจะไปเรียนไหนต่อไหน
ครูถามไหมแม่ตอนสมัยแม่เรียนว่าโตขึ้นเด็กหญิงสมหมายอยากเป็นอะไรคะ
ครูก็ถาม อยากไปเรี
ครูถามแบบนี้แม่
ยนต่อที่ไหน
อ๋อ
ครับ แล้วแม่ตอบว่า
แม่ตอบว่าไง
บอกว่ายังไม่รู้
ยังไม่รู้
ครูหลวยนี่น่ะครูนี่น่ะ ครูนงครูอีทเอ้ยแม่ครูอีทครูหลวย
อืม
นี่แหละเรียนสอน
พอแม่เรียนจบแล้วป.4ก็ไม่ได้เรียนต่อเลย
ไม่ได้เรียนต่อ
แม่ก็
เอาอยู่บ้าน
ทำงาน
เอาผัวจ้อย
<laughs> ใครแม็ก <laughs> จบเลยครับชีวิต
ผมหาข้าวกับไปไม่เป็นเลย
แล้วแม่ก็มีแฟน
จบพ.ศ.
อืม
50เลย
อืมแล้วตอนที่เขาสร้างเขื่อนลำตะคองอ่ะแม่
โอ้นั่นกำลังเขายังครั้งแรกอะทำทีหนึ่ง เขื่อนลำตะคองนะ
จ้ะ
ทีนี้ก็หมดไปมันก็ล่มไปทีหนึ่งแล้วเขาเลิกลาไป
หมดไป
จนอยู่มาอีกนานเขาก็มาสร้างใหม่
อ๋อ กี่ปี กี่ปีแล้วแม่ประมาณ
โอ้หลายปีแล้ว
80 ปีได้แล้วเนาะ
ในเรานั้นแหละ
เป็น100 ปีแล้วมั้ง80 ปีแม่อายุเท่าไหร่
ไม่ก็เราไม่รู้ไงเราก็เลย
แม่ โอ้ตอน นี้ก็72เนาะ
อืม
ตอนนั้นโอ้ยจำไม่ได้หรอก
แล้วเรือนจำแม่ทันไหมหรือว่าเขาสร้างก่อนแล้ว
ทัน เรือนจำก็
เรือนจำแรกเลยในคลองไผ่
เรือนจำเนี่ยหน้าเรือนจำที่เขาเอาสังกะสีอ้อมอยู่เลย
ตอนนี้สังกะสีก็ยังทันเลย
เป็นสังกะสีอ้อมอยู่เลย
มาจะเห็นอยู่สังกะสีอ้อม
อ๋อ
แล้วโรงพักอยู่นี่ โรง
โรงพัก
อ่า
พักอยู่แฟลตน้อยนี่
อยู่นี่
ก็คลิปที่เลาะบ้านคลิปที่สองตอนที่สองก็
นั่นแหละ
เด็กหลังโรงพักเก่าเขาจะรู้กัน
ทุกวันนี้ก็ยังเรียกกันเลยหลังโรง
หลัง
เดี๋ยว
พักเก่า
โรงพักเก่า
นี้เขาก็เรียกหลังพักเก่า แล้วก็โรงพักอยู่นี่บ้านแถวนี้มีแต่บ้านตำรวจทั้งนั้นหลังนั้นนะเจ้าแอะแจ๊กกระป๊อกกระแป๊ก
อืม
อยู่กัน พอ
มันจะร้องเพลงมาน้องกองเก่งเลย
หลังจากนั้นก็มาจนถึง ตอนนี้นะครับจากแม่ มีบ้านเสาประมาณ30กว่าต้นนะครับตอนนี้ แม่เหลือเสาอยู่ต้นเดียว
มันไปไหนหมดถามดิ
ดินหุ่นกินหมด
แต่ว่าแม่ก็มีโอกาส สำคัญในชีวิตหลายเหตุการณ์เลย ในหลวงรัชกาลที่9 แม่ก็ได้มีโอกาสไปรับเสด็จ
เดี๋ยวที่เก้า
แม่อยู่ถึงไหนแม่อยู่สงครามโลกแม่ทันไหม
สงครามโลกก็ทัน
สงครามโลกครั้งที่สองนะแป้งแม่ทันนะเว้ย
อยู่กระโทก
จ้ะ
มาทันแบบเขายุเขากลัวกันไง
ไม่อันนี้เราพูดถึง ในหลวงรัชกาลที่9ก่อนแม่มีโอกาสได้รับเสด็จอยู่
หน้า
สถานีรถไฟคลองไผ่
สถานีรถไฟ มานั่งกันเอาธงผ้าโบกธงกระดาษนักเรียน
เออใช่สถานีรถไฟ
นั่งเป็นแถว
สงครามโลกก็แม่ก็มีโอกาสได้ไปวิ่งหลบเข้าหลุมหลบภัย
ไม่ได้หลบพอเครื่องบินมา
อ๋อ
พอเครื่องบินมาได้เห็นไฟเครื่องบินมาดับตะเกียงปุ๊บกันหมดเลยบ้านตรงนั้นตรงที่อยู่
จ้ะ
ตรงสี่แยกกันน่ะ
อืม
แม่บอกดับตะเกียงดับตะเกียง
คือคุณแม่สมหมายเนี่ยเป็น คนเก่าแก่คนแก่นะครับ
วันนี้ไปนี่มา
คน
ไปนี่มา
ยุค2499แม่เกิดพ.ศ. 90
90
ไปที่เที่ยงอ่ะ
แล้ว
ก็ไปซื้อ
ผมเนี่ยก็ชอบฟังด้วยไอ้เรื่องเก่าๆโบราณโบราณของประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านเนี่ย
อย่าไปพัดเล่นนะไว้
ก็จะขอร้องให้แม่เล่าหลายๆครั้ง
มโน
แม่ก็จำได้แม่จำได้หมดนะครับ
จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะไร
แต่แม่ก็เล่าได้หมดนะ
ต้องไปพะเนาเนาะ พะเนามันจะมีหลุมหลบภัยหลุมหลบสงครามโลกพ่อเคยชี้ดูเนี่ยเวลามีสงครามโลกก็มุดเข้าไปในเนี่ยมันเป็นรูแต่ว่าอย่างนี้ก็เขาขุดเอาไว้
เดี๋ยวจบการพูดคุย ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพา
ไปพะเนา
เพื่อนๆใน YouTube ไปดู สถานที่สำคัญสำคัญในคลองไผ่ กันครับ ตอนนี้ฝนมันตกฟ้ามันร้องก็เลยยังไม่กล้าออกไปไหนครับ เลาะบ้าน ตอนที่3จะพาไปเลาะสถานที่สำคัญสำคัญในตำบลคลองไผ่ครับ ก็จะมีเรือนจำ และ สถานีรถไฟ ที่ยังคง อยู่ วัด
สถานีรถไฟยังเหมือนเดิม
พิสิทธิ์บูรณนาราม
นั่นก็เหมือนกันเหมือนเดิม
ครับ
นู่นขึ้นไปวัดพระหมู
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปติดตามชม
พาขึ้นเขาพาขึ้นเขาพาไปวัดถ้ำหมูเนี่ยไปดูพระองค์ใหญ่
กันครับ นี่ครับ สถานที่สำคัญของตำบลคลองไผ่ สถานที่แรกที่ผมพามานะครับ ก็คือ เรือนจำชั่วคราวคลองไผ่ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ศูนย์ฝึกของ ผู้คุมไปแล้วนะครับผู้คุมที่เข้ามา ทำงานเกี่ยวกับ เรือนจำอะไรพวกนี้นะครับก็จะมาฝึกที่นี่กัน ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เขียนว่า ขุนนิยม บรรณสารทองย้อยสอนนิยม นะครับ บุคคลนี้น่าจะเป็น โอ้ตั้งแต่เด็กมาก็เพิ่งมาเนี่ยมา สนใจที่จะอ่านตอนนี้แหละครับประวัติของท่าน ผมตอบไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาคำตอบกันว่า บุคคลนี้เป็น มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรือนจำ คลองไผ่ แห่งนี้นะครับ ตอบไม่ได้จริงๆครับ ต้องขออภัยด้วยครับ บริเวณนี้นะครับเมื่อก่อน จะเป็น สนามเด็กเล่นนะครับตอนนี้ สนามเด็กเล่นก็ได้ถูกโยกย้ายออกไปแล้วนะครับ ตอนเป็นเด็กก็จะนี่แหละครับมา วิ่งเล่นแถวนี้นะครับมาปั่นจักรยาน ตรงนี้นะครับเนี่ย เมื่อก่อนจะมีตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ตู้แรกในคลองไผ่เลย ตอนนี้ก็ หายไปแล้วครับมาจนถึงยุคนี้ นี่ครับ สนามฟุตบอล ที่เล่น ของเราอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ จุดตรงนี้ เมื่อก่อนไม่มี เทคโนโลยี เราก็จะใช้เวลาว่างของเรามา นี่ครับสนามนี้แหละครับ ตรงนี้เป็น เคยเป็นโรงพัก มาก่อนนะครับ ก็ รื้อออกไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า60 ปีครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้านพักของ ผู้คุมนะครับ ครับ หลังคาเขียวๆนั่นก็คือ จะทะลุไปซอย บ้านผมได้ จุดตรงนี้ก็ ตอนเป็นเด็กก็ จะมาเล่น กันเหมือนกันครับ ทีมงานนักปั่นครับ ทัวร์เดอฟรองซ์ อันนี้ก็เป็นตลาด คลองไผ่นะครับ อันนี้ก็ตลาดเก่าเลย ปรับเปลี่ยนไปหลายอย่างครับ ถนนคอนกรีตร้านค้า นี่ครับอันนี้ ที่ยัง คลาสสิกอยู่3คูหานี้นะครับเมื่อก่อนก็เป็น คูหานี้จะเป็นร้านเกมครับ เกมเพย์ครับวินนิ่งครับวินนิ่ง สตรีทไฟเตอร์อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ปิดไปแล้วครับ นี่ครับซอยเข้าไป บ้านผมครับ ร้านตัดผมนานาครับ เด็กนักเรียนในย่านนี้จะรู้จักครับ ไม่ต่ำกว่า20 ปีครับ เจ้าของร้านนั่งอยู่นู่นครับ เสื้อสีฟ้าครับ นี่ก็เป็นร้านคลาสสิกอีกร้านหนึ่งครับ คนในพื้นที่จะเรียกว่าร้านยายอางครับ ตอนนี้ก็ปิดไปแล้ว ไปเปิด เป็นมินิมาร์ทใหญ่อยู่ข้างๆนู้นนะครับ บรรยากาศตลาดครับ ตรงนี้ได้ปรับเปลี่ยน เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นตลาด ที่เป็นแผงไม้นะครับ เป็นเพิงสังกะสีนะครับ ตอนนี้ก็ปรับโฉมใหม่ขึ้นไปอยู่ บนนู้นกันหมดแล้วครับ นะครับ จริงๆเนี่ยเดินมาตรงเนี้ยจำได้หมดเลยนะครับ ว่าร้านใครมั่ง20 ปีที่แล้ว แล้วข้างหน้าเราที่จะพาไป ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของตำบลคลองไผ่ครับ นี่เลยครับ สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของตำบลคลองไผ่ครับ สถานีรถไฟคลองไผ่ครับ เกิดมาก็เห็นแล้วครับ ก็จะมี แต่งภูมิทัศน์เพิ่ม ขึ้นมานะครับ อาคารสำนักงานก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีการทาสีเพิ่ม แต่ว่าก็ยังคงเป็นอาคารไม้เหมือนเดิมนะครับ จุดซื้อตั๋วรับตั๋วครับ ยังเหมือนเดิมครับ บริเวณนี้ก็เคย มานั่งเล่น นี่ครับ ห้องน้ำก็มีการทำเพิ่มนะครับ แล้วก็คอนกรีตตรงนี้ก็มีการเทเพิ่ม นี่ครับ สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับ เทศบาลตำบลคลองไผ่ครับ แล้วนี่ข้างหน้าเราที่เรากำลังเดินไป วัดครับ พิสิทธิ์บูรณนาราม วัด เก่าแก่ในตำบลคลองไผ่ อีกที่หนึ่งครับ โอ้นึกถึง บริเวณนี้นึกถึงโรงลิเกเลย หนังกลางแปลงครับ บริเวณนี้ กับบริเวณนี้ นี่ก็เป็นศาลานะครับ ข้างหน้านู้นทางฝั่ง เป็นโบสถ์ครับ ครับสะพานคลองน้ำนะครับ สมัยก่อนก็ จะมีประเพณีลอยกระทงกันที่จุดนี้ ตอนนี้ก็น่าจะปรับเปลี่ยนไปแล้ว ในบริเวณวัดเนี่ยครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางเข้าไปหลังเขื่อนนะครับ นี่ก็ จะเป็นเส้นทางที่ไปเขากระโดนครับ เขาลูกนี้เขาพลิกนะครับ แล้วก็จะมีวัดอยู่ข้างบน รถไฟครับ เขากระโดนครับ อันนี้เขาพลิก แล้วก็มีวัดนะครับ เดี๋ยวก็ อาจจะไป เลาะกันครับ เดี๋ยวไปเลาะกันครับ เดินขึ้นไปวัด นี้กันครับ ข้างบนนี้ก็มี อยู่นะครับ ที่ไปเดินกัน เดินขึ้นไปบนเขานู่นเลยนะครับ ก็จะมีจุดชมวิว นะครับ ตอนนี้ก็ เก็บเกือบหมดแล้วนะครับ สถานที่สำคัญในคลองไผ่ กลับบ้านกันดีกว่าครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ